สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการยิงปั่นนะครับ เทคนิคก็คือให้เราเลี้ยงเตะไปหน้าประตูครับ แล้วก็ ทำให้เป็นแบบ มุมแบบที่จะปั่นครับ แล้วก็กดปุ่มช็อตแล้วก็ปุ่มช็อตเลื่อนลงครับ กดปุ่มช็อตเลื่อนลงหรือปุ่มยิงครับเลื่อนลงอย่างนี้เห็นเห็นเห็นปุ่มสีขาวๆไหมครับ ดูนะครับทุกคน จังหวะนี้ครับ ปัดลงเห็นไหมครับ แนะนำให้เป็นยิงเท้าถนัดของนักเตะนะครับ มันจะปั่นง่าย ครับ ปั่น ประตูค่อนข้างที่เซฟยากนะครับ เดี๋ยวลองให้ ไอ้มาเน่ยิงครับ นะครับ เป็นไงครับลูกปั่น แล้วไม่ต้องไปกดแรงมากก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะข้ามคานครับ ให้มาเน่ยิง ปึ๊บ เห็นไหมครับ ปั่น เดี๋ยวผมจะลองให้โดบ้างแต่ว่าโดผมเอามาเล่นฝั่งขวา มันไม่ค่อย แต่มันถนัดเท้าขวาครับ เท้าซ้ายมันยิงไม่ค่อยดีครับ อย่าลองดูครับ โอ้ได้อยู่ครับ โด <laughs> ครับ โอ้ย ตอนนี้ประตูเซฟได้ครับ นี่ครับ ลูกปั่น เราจะลองใช้แบบมีศัตรูครับ ครับ ไปครับ เอาใครยิงดีครับ มานี่ดีกว่า โอ้ติดครับ โอ้โห คุณยิงติดได้ไงครับเนี่ย โอ้โห บอทก็โหดจังเลยครับ แหม่ บอทใจเย็น บอท โอ้โห ยิงซะขาย จะส่งซะขายขี้หน้าไม่ได้นะ ปึ๊บ ไปครับ กดปุ่มยิงแล้วก็กดเลื่อนลงครับ แบบ เลื่อนลงอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันแบบ โกงมากเลยครับลูกนี้ เดี๋ยวนะ โอ้โห ดูบอทครับ โอ้โห บอทเลี้ยงผมเป็นแบบ นึกว่าผมบอทหนึ่งเป็นบอทหนึ่งดาวครับ เลี้ยงหลบอย่างง่ายอ่ะ เดี๋ยวลองให้โดมาครับ นะครับ ถ้าเป็นถ้าผมมีเมสซี่นะมันจะปั่นแบบลูกที่มุดมากเลยครับแบบยิงแบบลูกมันมุดอะครับ โกงมากครับเมสซี่ถ้าเมสซี่มาปั่น นะครับปั่น กด ปุ่มยิงเลื่อนลงครับ สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ อย่าให้มานี่มั่ง ปึ๊บ เอ้ยโดดีกว่าครับโอ้โห โมโรต้าผมส่งได้ แบบ เทพเจ้ามาครับเห็นไหมครับโอ้โหบอทเลี้ยงผมผ่านอย่างง่ายอ่ะทีมผมเพิ่งสมัครใหม่อ่ะมันยังไม่ค่อยโหด แบบมันยังไม่ค่อยเข้าขา ปึ๊บ ปั่นโอ้โหติดครับ <laughs> โอ้โหบอทก็ส่งดีจังเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับไม่มีกรรมการครับไม่มีกรรมการ ทำฟาวล์ได้ครับ เฮ้ยผมเจอบอทยิงโอ้โหกลับไปแล้วทุกคน ปั่น โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ปั่นแบบมันไซส์ก้อยเท้าขวาคล้ายๆกันปั่น โดนถนัดเท้าขวาธรรมดาครับมันจะยิงเท้าขวา มัน โมโรต้า โอ้ยโอ้โหโดนกระแทกเฉยเลยครับ อัมบาดี้ผมก็กระแทกขึ้นปึ๊บปึ๊บ ในปั่นโอ้โหชนเสาครับโอ้โห ถ้าเข้านี่สวยเลยนะครับทุกคนดูครับ เป็นไงลูกปั่นผมก๊อตป่ะครับ โอ้โหชนเสาอีกแล้วครับ โอ้วันนี้เป็นอะไรเนี่ยครับ เสาคานนี่สุดยอดจริงครับผมแม่นจริงๆ ผมยิงโหดขนาดนี้ขนาดนี้บอทต้องร้องขอชีวิตนะครับ ปั้น โอ้โห ลูกนี้ ติดอีกแล้ว ดูบอทเลี้ยงเราผม โอ้โหแม่งโคตรก๊อตอะบอทอะ ลูกนี้แหละ โอ้โห ปั่นไม่ได้ครับ โอ้โห บอทเคลียร์เลยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์อีกสักลูกครับ อ้าว <laughs> โอ้ย บอทน้อย ทำไมโหดจัง ไปรับมานี่ โอ้โห ผมกดสเต็มหลอดเลยครับทุกคน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฝึกไปเรื่อยๆครับ ปัน เป็นไงครับ เออผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไปลองใช้กันได้นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ